รู้สึกยังไงบ้างกับการมาคอนเสิร์ตครั้งนี้
รู้สึกว่าเปลี่ยนแนวตัวเองเยอะมากๆ เอาจริงๆที่ทุกคนรู้เลยว่าหนูจะเป็นคนค่อนข้างกลัวเพลงสากลมากๆ ไม่เคยร้องเพลงสากลที่ไหนเลยแม้กระทั่งในคอนเสิร์ตตัวเอง แล้ววันนี้พอได้มาเป็น guest ในคอนเสิร์ตของพี่ฟ้า มันก็มีความรู้สึกว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองเคยเป็น แต่ไม่ใช่ว่าเราทิ้ง บางจุดเราอาจจะต้องมีอะไรที่มัน up ขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่ฟ้าที่ทำให้หนูได้ก้าวข้าม ความกลัวของตัวเอง แล้วก็ต้องขอบคุณครูกล้อยมากๆนะคะ ที่ ทำให้เด็กคนหนึ่งที่กลัวการร้องเพลงสากลมากๆ ร้องมันออกมาได้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ในเวอร์ชั่นของเรา
พี่เชื่อว่าทุกคนชอบแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะตัวพี่ฟ้าเองก็รู้สึกว่าอย่างน้อยวันนี้คือไม่ว่ามันจะออกมาดี
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเราก้าวข้ามผ่านความกลัวไปได้ แล้วเราจะไม่เสียดายทีหลังเหมือนที่พี่รู้สึกนะ เดี๋ยวขอ ช่อดอกไม้ให้น้องหน่อยได้ไหมคะ นี
ชนกัน
่
ตอนแรกแอบแบบว่าตอนซ้อมไม่มี
<laughs>
ก็เอาของตัวเองมาแล้วก็เอ๊ะ เอาขึ้นมาจะแปลกไหมวะ
และรู้ว่าหนูชอบสีม่วงนะคะ
เฮ้ย ขอบคุณนะคะ
หนักหน่อยนะ
ถือได้ไม่เป็นไร ขอบคุณพี่ฟ้านะคะ เอาจริงๆ อันนี้ นอกจากคำว่าขอบคุณมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตื้นตันในใจมาก อย่างที่บอกว่า ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นพี่ฟ้าเป็นไอดอลมาตลอด แล้วเวลาประกวดหลาย ๆ คนก็จะชอบถามว่าแบบ เอ๊ะ กดดันหรือเปล่า แบบมีคนพูดเยอะเลยว่าแบบ ก็เหมือนอิงฟ้า เหมือนอิงฟ้า แต่จริง ๆ วันนี้หนูรู้สึกว่า หนูพูดมาตลอดเลยว่าไม่เคยอยากเหมือนพี่อิงฟ้า เพราะว่าแค่เพียงจะอยากมาเป็นดาวดวงเล็ก ๆ ที่ยืนอยู่ข้างพี่ฟ้า แล้วว่าวันนี้รู้สึกว่า ได้เป็นดาวดวงนั้นแล้วจริงๆ
เก่งมากๆจริงๆค่ะก็ขอชื่นชมละกันเพราะว่ามองน้องก็เหมือนมองตัวเองนะคะเห็นว่าเขาก็ยังไปได้อีกแล้วก็บางคนคือเก่งแต่บางทีก็ขาดโอกาสนะคะก็ขอให้น้องมีโอกาสแล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะในทุกโอกาสที่ได้รับนะคะแล้วก็ขอให้คนรักหนูเยอะๆเชื่อว่าวันนี้คนได้เห็นศักยภาพของสแน็คแล้วแล้วก็น่าจะได้ลืมภาพ คนอาจจะบอกว่าเราได้ลุคเดิมๆนะคะแต่วันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่า เขามีอะไรที่ทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์ได้นะคะก็ขอบคุณสแน็คมากๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตของพี่ที่ทำให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมอบเวทีต่อให้พี่ฟ้าแล้วกันนะคะ
ได้เลย